เทต็อกบกกีที่แดจอนนะคะ ตรงนี้เป็น downtown ของแดจอน ก็จะเป็นผู้ใหญ่อ่ะ หมื่นกับ เก้าร้อยนะคะ แล้วก็ราคาตามนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก ที่เสริม มันก็จะเป็นแบบเตาจริงๆ คล้ายๆกับที่ไทยนะ
소스
ซอสต็อกบกกีซอส
어떤 거? 소스를 담으라고 저기다 갖고 와서? 어.
ใช่ทุกคนจนกระทั่งกินหมดเหลือแค่นี้เองแล้วก็ต่อไปอ่ะคนเกาหลีหลังจากกินโตโกกีเสร็จเขาจะก็มีการเอาข้าวลงไปผัดในกระทะซึ่งมันเหมือนเป็นข้าวก้นกระทะอร่อยมากนะคะ อันนี้เป็นร้านของคุณลุง ที่เราเข้ามาเราจะมากินไก่ตุ๋นโสมนะคะ มีคุณลุงทำอยู่แล้วก็คุณลุงน่ารักมากเลย อันนี้ก็เป็นเมนู แล้วก็ราคาดีมากนะคะ ไก่ตุ๋นโสมคือ นี่นะคะเมนู ไก่ตุ๋นโสมที่สั่งไปคือ หนึ่งพันห้าร้อยวอน แล้วก็ร้านคุณลุงร้านคุณลุงอยู่ตรงป้ายรถเมล์ นะคะป้ายรถเมล์ตรง ตลาด นำแดมุนเลยเดี๋ยวจะออกไปถ่ายให้ดูนะคะ 감사합니다. 감사합니다. นี่คุณลุงเจ้าของนะคะที่แบบอัธยาศัยดีมากเลย
Small. 조금만.
감사합니다. ทุกคนไก่ตุ๋นโสมคือดีงามมากแต่มีโสมให้มาหนึ่งท่อนเท่านั้นเองนะคะส่วนไก่ตุ๋นโสมมันก็จะเป็นตัวอยู่แล้วเนาะเป็นไก่ตัวเล็กๆแล้วก็จะมีกิมจิหัวไชเท้ากับกิมจิผักกาดขาวมาให้นะคะคือแบบกินร้อนๆคือแบบฟินมากแล้วเราก็กินจนกิมจิหมดเลยส่วนกระดูกไก่นี้คือแบบนุ่มเหมือนละลายในปากเลยนะคะความที่ว่าไก่มันเยอะก็กินไม่หมดนะคะสำหรับการรีวิวอาหารเกาหลีของ อี พี นี้ก็คือแค่นี้นะเจอกันใหม่นะคะ